สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับ ผมครับผม <coughs> ธานินท์ กาแฟสะเดิดนะครับ กับรายการพูดคุยเล่าเรื่องราว เล่าเรื่องสถานการณ์ ความเป็นไปเป็นมาในแต่ละวันให้พี่น้องได้รับชมรับทราบกันนะครับ สำหรับเช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ 8 อังคารที่ 8 ตุลาคม 2567 นะครับ ทุกท่านครับ ข่าวความเคลื่อนไหวของหลายเรื่องหลายราวที่จะเล่าให้พี่น้องรับทราบรับฟังนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพชรลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ในช่วงนี้ครับก็กระแสก็ติดมาแรง แล้วก็เสียงอีสานนะครับ โอ้โห ช่วงเปิดวงที่ผ่านมานะครับ ผู้คน FC ก็ให้การติดตามยอมรับเต็มหน้าเวทีบ้านเลขตองห้านะครับ ที่อุดรนะครับ เปิดวงยิ่งใหญ่อลังการนะครับ กลับมาอีกครั้งกับความยิ่งใหญ่นะครับ เสียงอีสานโดยมีนักร้องดังนะครับ เข้ามา <coughs> ร่วมแสดงนะครับ อย่างที่เช่นฝนธนสุนทร โอ้โห เล่นดีมากครับ ลำกะม่วนครับพี่น้อง <coughs> ร่วมเดินทางกับเสียงอีสานนะครับ ฝนธนสุนทรปีนี้นะครับ เดี๋ยวปีต่อไปค่อยว่ากันนะครับ ก็ได้กลอนลำม่วนๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเวที เธอคนนี้นะครับ เอาอยู่เลยทีเดียวนะครับ ก็แสดงความยินดีดีใจด้วยนะครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เพชรลำเพลิน เสียงอีสานนะครับ ก็หลายๆ วงนะครับ ระเบียบประถม ก็ FC แฟนๆ ชาวหมอลำ แฟนๆ ชอบความสนุกเฮฮาสไตล์หมอลำทางอีสานนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้เล่นอยู่พัทยาสาย 3 โอ้โห แฟนๆ ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ปลอดฟ้าปลอดฝนครับ สาวน้อยปลอดฝนแล้วครับพี่น้องนะครับ ก็วันนี้เจอกันที่ไหนเอ่ยนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ ไปอยู่ตลาดเสริมสุขนะครับ <coughs> เจอกันนะครับค่ำนี้นะครับ สาวน้อยก็ออนทัวร์ยาวครับ ถึงวันที่ 15 นะครับ ถึงจะเดินทางกลับไปทัวร์ทางอีสานนะครับ ยาวๆครับ วนกลับไปกลับมานะครับ วันที่ 9 นะครับ เจอกันที่ข้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับ วันที่ 10 นี่กลับมาระยองอีกครั้งนะครับ ข้างวัดหนองพะวา ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่ 11 นะครับ เจอกันนะครับ งานประเพณีวิ่งควายนะครับ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ พี่น้อง วันที่ 12 นะครับ บางพลีนะครับ อำเภอบางเสาธง สมุทรปราการนะครับ ห้างเยสบางพลีนะครับ ติดตามรับชมนะครับ พี่น้องให้การตอบรับเดี๋ยวพักวันที่ 13 ครับ พระประแดงอาเขตนะครับ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ พี่น้อง ก็ให้การตอบรับก็ขอบคุณนะครับ FC ที่ยังให้การตอบรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดีนะครับ ก็สุดยอดนะครับ ในการแสดงเวทีแสงสีเสียงนี่จอ LED นะครับ เต็มเวทีนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ระบบแสงสีเสียงก็อย่างนี้เลยนะครับ สุดยอดครับ เข้าไปดูชมหลายครั้งนะครับ ที่ผ่านมาก็สวยงามครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ชุดแดนซงแดนเซอร์นะครับ ชุดนางเอกหมอลำ พระเอกหมอลำสวยๆหล่อๆกันนะครับ ก็เห็นแล้วก็ดีใจด้วยกับผู้บริหารนะครับ ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ก็พี่น้องติดตามผลงานอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ มีกลุ่มปิดให้พี่น้องรับชมซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้าไปได้นะครับ ในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ครับ แล้วก็ใครที่อยู่ใกล้ก็ให้กำลังใจกันนะครับ จากทางนี้พยากรณ์อากาศก็มีฝนตก ถือว่า 90% เลยนะครับ ที่จังหวัดชลบุรี เขตบ่อวินมีโอกาสฝนตกอย่างสูงนะครับ พี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็ฝนหายไปหลายวัน แต่ก็มีข่าวแรงลมทางสมุทรปราการนะครับ พายุหมุนนะครับ โอ้ ทำให้บ้านเรือนพี่น้องเสียหาย ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ก็ดูข่าวดูข่าว แล้วก็อย่าประมาทกันนะครับ มาแรงครับ มาทีเดียวก็หลังคาปลิวกัน โอ้โห นะครับ พายุวันนี้น่ากลัวนะครับ ก็ป้องกัน ดูข่าวดูข่าวครับ ก็ไม่ มีอะไรทำให้พี่น้องมีความสุขนอกจากการสนทนาทักทาย เล่าเรื่องราวนะครับ ที่ไปเจาะข่าวมาให้พี่น้องได้รับฟังรับทราบกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณกับพี่น้องที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับ ช่องธานินท์ กาแฟสะเดิดนะครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขนะครับ ปลอดภัย ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย ไร้เคราะห์เสนียดจังไรวิวันชัยอยู่นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ